ไปครับพี่น้อง พยายามดักปลาซิวกัน เอาลงมา นี่ครับ <coughs> มาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่า สิมานบ่ นี่ขวดหนึ่งอันนี้ขวดหนึ่ง มีอยู่นี่ขวดหนึ่ง อันนี้มุ้งครับ นี่อันนี้ด่างมุ้ง อีกขวดหนึ่งอยู่พุ่นครับ พุ่น มาครับ เดี๋ยวลงไปเอากันครับผม <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า มันจิมานบ่ ปลาอย่างว่าติดปากขวดวะ เดี๋ยวครับขออนุญาตเก็บขวดกัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันไฟแจ้งๆครับว่าสิหมานบ่หมาน ได้ผลเกินคาดครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับขวดเงี้ยนี่มันนะ เกินคาดครับเกินคาด เดี๋ยวไปเบิ้งอันนี้ใช้แค่สามขวดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งมุ้ง ไปเบิ้งมุ้งต่อครับ เราไป เราสิหมานซ้ำใด ดักปลาซิวครับ มุ้งครับมุ้งมุ้ง โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ปลาซิว ปลาซิวบ่หลายครับปลาบูเขากินนี่ ปลาบูคู่นึงครับโอ้โห ว่าแล้วปลาซิวไปได้เบิดว่ะ ปลาบูเขากินปลาซิวเบิด ไปครับหมาเราไปเบิ้งไฟแจ้งๆครับผม เบิ้งครับพี่น้องโอ้ ปลาบูปลาบู ปลาซิวหายหมดเลย นี่ครับให้ขวดครับ เดี๋ยวไอ้เทให้เบิ้งครับไว้ได้หน่อยได้หลายซ้ำใด น่าจะได้อยู่หมกหน่อยอยู่ครับผมอ่ะติดตามกันเบิ้งครับ โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ แจ๋ว อันนี้ ทดลองนะครับ เดี๋ยวมือหน้าดักไหมครับ เดี๋ยวเอาแบบ เอาแบบหลายๆขวดกว่านี้ อันนี้สองขวดทดลองครับ เอ้ยสามขวดทดลองครับ ส่วนมุ้งนั่น ตอนหัวค่ำไปเบิ่งนี่มันติดหลายอยู่ครับ แต่ว่าพอไปเบิ่งกลางคืนปุ๊บปลาบู่เข้า ปลาบู่น่าจะกินเบิดครับ ได้ปลาบู่สองตัว โอเคครับผม เป็นแนวทางนะครับ สำหรับแนวดักปลาซิวครับ เห็นแต่เขาลง เขาเฮ็ดก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ได้ผลเกินคาด